ถัดไปประเด็นนี้
ใบขับขี่โอ้โหเรื่องใหญ่
<laughs> เป็นเรื่องที่คุณต้นเล่าเมื่อสัก3 สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะไอ้เรื่องไอ้ปรับอะไรพวกนี้นะฮะ ที่จะออกมาแต่ตอนนี้มันมีผลแล้วนะ
ครับผมชัดเจนแล้ว
<laughs> มันมีผลแล้วนะ
ครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับแถลงมาตรการสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่นะฮะกรณีทำผิดกฎจราจรที่ส่งผลให้เกิดอันตรายร้ายแรงมีผลบังคับใช้แล้วนะฮะตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
โดยตรงนี้ออกเป็นระเบียบว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่พุทธศักราช 2565 เลยเป็นล่าสุดเลย
ครับ
นะครับ มาดูหลักเกณฑ์ สั่งพักใบขับขี่กรณีผู้ขับขี่ทำผิดกฎหมายจราจรที่ทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงประเภทไหนบ้าง 1. มีเหตุก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงสาธารณะ อาจจะทำให้สาธารณะเนี่ยเกิดความเสียหายขับรถเร็วใช่
ขับรถเร็วเมาแล้วขับอะไรประมาณนี้นะครับ
นะครับชนเสาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเสาก็เป็นทรัพย์สินหลวงเป็นของสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ต้องจ่ายเหมือนกันนะชนเสาเนี่ย
ต้องจ่ายต้องดูแล
ครับ
2. มีลักษณะเป็นภัยแก่ประชาชนอย่างร้ายแรง ขับไปชนเขาแหละ
นี่แหละเมาแล้วขับง่วงแล้วขับ
เขาปั่นจักรยานมาเราไป ชนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ใช่
ข้อ3ครับมีพฤติการหลบหนีเมื่อเกิดความเสียหาย
อันนี้หนักเลย
ชนแล้วหนี
ชนแล้วหนีหรือว่าเวลาเจอด่านตรวจแล้วขับหนีไม่ยอมให้ตรวจอันเนี้ย
ซึ่งตรงนี้ครับผู้ที่มีอำนาจออกคำสั่งพักใบขับขี่ผู้กระทำผิดได้ไม่เกิน90วันก็จะประกอบไปด้วย ผู้บัญชาการนครบาลผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ครับ
แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเลยทั้งภาค1ถึงภาค9อยู่ในพื้นที่สั่งได้เลย
ครับ
เข้า3กรณีนี้นะฮะสามารถสั่งพักได้สูงสุด90วัน
ผู้บัญชาการก็คือระดับพลตำรวจโท
ใช่
สั่งพัก90วันคือห้ามขับรถเลยแหละ
ใช่ครับถ้าฝ่าฝืนนะโทษจำคุกด้วยนะ3 เดือนปรับอีกไม่เกิน10,000
คือถ้าระหว่างโดนสั่งห้ามใช้90วันเนี่ยแล้วคุณไปแอบขับ
โดน
แล้วโดนจับได้นะ
โดนครับ
อันนี้มีโทษถึงจำคุกเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
โอ้ ครับ
นะครับและอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ มาตรการที่จะตามมาอีกอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ในเรื่องของการตัดคะแนนความประพฤติที่จะมีไล่เรียงกันนะฮะเป็นครั้งๆไป
ครับ
ก็จะเริ่มบังคับใช้ ต้นปีหน้ามกราคมในวันที่ 9ใช่
ตัดคะแนนนะ คือพักใบขับขี่เนี่ยเริ่มแล้วแต่ว่าตัดคะแนนเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มปีหน้า
เริ่มแล้ว ยัง เริ่มปีหน้า
คือตัดคะแนนเนี่ยถ้าโดนตัดไปจนหมดเนี่ยใบขับขี่คือต้องไปสอบใหม่เลยนะ
สอบใหม่ครับ
โอ้โห
เรามีอยู่แค่12คะแนนเท่านั้นนะฮะต้องใช้สอยอย่างประหยัด
แล้วตอนนี้สอบยากเข้มข้นด้วยนะครับเอาละครับก็ต้องมีวินัยกันอย่างเต็มที่เนาะ
ยาก ครับผม
สำหรับกฎจราจร